สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉันอาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวของสุนัขระลึกชาติ สุนัขตัวนี้เป็นสุนัขพันธุ์ไทย รูปร่างลักษณะก็เหมือนสุนัขธรรมดาทั่วไป แต่ความรู้สึกนึกคิดไม่ใช่สุนัขธรรมดา เขามีความรู้สึกนึกคิดเหมือนคน ก่อนเกิดเป็นสุนัข เขาเคยเกิดเป็นคน เป็นคนชั้นดี และระลึกชาติที่เป็นคนได้ เขาอาจจะพูดไม่ได้ แต่สามารถที่จะตอบคำถามได้โดยกิริยาท่าทาง สุนัขระลึกชาติผู้นี้รูปร่างงามสง่า หน้าตาได้สัดส่วน ขนเกรียน สีขาวนวลทั่วร่างกายและเท้า ที่หน้ามีสีดำมอม แต่ใต้ตาถึงปลายจมูก หูทั้งสองข้างตั้งตรง เจ้าของจึงให้ชื่อว่าหูตั้ง สุขภาพสมบูรณ์ สนุกสนานร่าเริง ช่างเล่น หน้าตาท่าทางบอกเฉลียวฉลาดเห็นได้ชัด คุณมาลีสร้อยพิสุทธิ์เป็นคนรักสุนัขมาก เมื่อมาได้หูตั้งแสนรู้ ฟังภาษาไทยออก ทำให้รู้ว่าเขาระลึกชาติเก่าได้ เช่นนี้ก็ยิ่งรักเหมือนลูก กินอยู่หลับนอนเหมือนลูกคนหนึ่งในครอบครัวเลยทีเดียว เดิมหูตั้งเป็นลูกสุนัขของร้านขายกาแฟ ซอยวัดเพลิงวิปัสสนาท่าพระธนบุรี ขณะที่คุณมาลีไปพบ ตอนนั้นน่าจะอายุประมาณ 4-5 เดือน กำลังจะเริ่มวัยรุ่น เจ้าของร้านกาแฟเห็นมันดุ ตอนโตขึ้นอาจจะกัดคน อยู่ร้านกาแฟก็มีคนเข้าๆออกๆ หากเลี้ยงหมาดุเอาไว้อาจจะเป็นอุปสรรคกับรายได้ของร้าน เมื่อได้เห็นคุณมาลีมีท่าสนใจอยากจะได้ จึงได้ยกให้คุณมาลี คุณมาลีและครอบครัวได้หูตั้งไว้ก็ดีใจมาก หูตั้งเป็นเหมือนสัตว์สองชีพในร่างเดียวกัน เมื่ออยู่ร้านกาแฟไม่มีใครสนใจมากนัก จึงปล่อยเขาเจริญเติบโตตามสภาพสุนัขทั่วๆไป เมื่อเล็กๆไม่ชอบเห่า พอเป็นวัยรุ่นขึ้น ทั้งเห่าทั้งกัด นี่คือตอนที่อยู่ร้านกาแฟ ต่อไปเมื่อไปอยู่กับคุณมาลี หูตั้งได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี มีความอบอุ่น จึงแสดงแววอัจฉริยะออกมา มีความสนใจต่อบุคคล และสิ่งแวดล้อมเป็นพิเศษ ผิดกับสุนัขทั่วๆไป คุณสุมาลีสังเกตพบว่าหูตั้งชอบสบตาคน ซึ่งผิดจากสุนัขทั่วไปที่ไม่ชอบสบตาคน หูตั้งสนใจฟังคำพูดของคนบางโอกาส ทำทีเหมือนอยากจะพูดด้วย แต่พูดไม่ได้ คุณสุมาลีมีวิธีให้หูตั้งตอบคำถาม โดยให้เขาใช้เท้าหน้าข้างขวา สื่อความหมาย โดยเธอจะตั้งคำถามง่ายๆว่าใช่หรือไม่ใช่ เมื่อได้ทบทวนซ้ำๆและมากเรื่องมากคำถาม คำตอบก็ประมวลเรื่องราวถึงการเล่าเรื่องราวชาติที่เป็นมนุษย์ จึงค้นพบว่าเขาเคยเกิดมาเป็นคนมาแล้ว และเป็นคนระดับสูง ฟังภาษาไทยรู้เรื่อง เขาจึงเป็นมนุษย์ในร่างสุนัข ต่อไปจะเล่าขั้นตอนถึงเรื่องราวสำคัญ ที่แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นใครมาก่อนตามลำดับ ชอบนอนมุ้งประทุน ไม่ชอบนอนตากยุง ถ้าใช้มุ้งประทุนครอบให้จะพอใจมาก ไม่ดิ้นรนตะกุยตะกายแต่อย่างใด หน้าหนาวห่มผ้าอุ่น ก็รู้จักระมัดระวัง ไม่ให้ผ้าห่มหลุดจากร่าง จนกระทั่งตื่นเช้า สนใจกินยาอย่างคน เช่นยาธาตุ เมื่อท้องเสียจะกินยาธาตุ จนกระทั่งช่วงท้ายของชีวิต ก่อนตายก็รู้จักขอกินยาธาตุเอง คือแสดงท่าทางเหมือนหิวข้าว เมื่อหาข้าวให้กิน กลับเดินนำไปที่ตู้ยา ครั้งแรกคุณมาลีก็งง จึงถามว่าจะกินยาหรือ หูตั้งก็กระดิกหาง แสดงว่าใช่ เมื่อหยิบขวดยาธาตุมาให้ดู ถามว่าจะกินยานี้หรือ หูตั้งก็เดินมาที่เก็บช้อน จึงเข้าใจได้ว่าจะกินยานี้ก่อนอาหาร เมื่อกินยาแล้วจึงเดินไปกินข้าว ถึงแม้ว่ากินอยู่หลับนอนสุขสบายเหมือนคน แต่หูตั้งก็ยังทำหน้าที่ของสุนัข คือรักษาทรัพย์ให้ปลอดจากขโมย หูตั้งมีประสาทหูที่ไวมาก และแม่นยำ รู้จักแยกเสียงคนในบ้าน หรือเสียงขโมย ถ้าขโมยเข้าเขตบ้าน หูตั้งจะเห่าเสียงดัง จนขโมยต้องรีบหนีไป เวลาใกล้รุ่ง มีคนในบ้านตื่นลุกขึ้นมาบ้างแล้ว หูตั้งจะนอนหลับสนิทเลย หูตั้งแสดงให้รู้ว่าเคยเป็นทหารเรือ วันหนึ่ง ขากลับจากการพาไปหาหมอ ก็พาขึ้นรถสองแถว หูตั้งยืนตรงหน้าคุณมาลี ผู้โดยสารพากันทยอยขึ้น จนมีทหารเรือยศพันจ่าเอกขึ้นมานั่งตรงกันข้าม เยื้องไปทางข้างหลัง คุณมาลีพบว่าหูตั้งมองทหารเรือคนนั้นด้วยความสนใจยิ่ง ตั้งแต่เท้าจนถึงศีรษะ มองขึ้นขึ้นลงลง เช่นนี้หลายเที่ยว จนทหารคนนั้นรู้สึกตัวว่าถูกสุนัขสนใจมองตัวเอง จึงขยับตัวเปลี่ยนท่านั่ง และทำท่าสงสัยว่าทำไมหมาตัวนี้จึงมองเขาเขม็งอย่างนั้น จะว่าทำท่าเป็นศัตรูก็ไม่เชิง คุณมาลีก็รู้สึกเกรงใจทหารผู้นั้น จึงจับหูตั้งให้หันไปทางหน้ารถ แต่เผลอหน่อยเดียว หูตั้งก็หันไปจ้องเขาอีก จับหันหน้าไปอีกทาง ได้สักพักหนึ่ง ก็หันไปมองทหารคนนั้นอีก จนลงจากรถ เมื่อกลับถึงบ้านแล้ว จึงเอ่ยถามหูตั้งว่า ตัวไปมองดูทหารเรือคนนั้นทำไมชาติก่อนเราเคยเกิดเป็นทหารเรือหรือหูตั้งยกเท้าหน้าขวาให้คุณมาลีทันทีอ๋อเราเคยเป็นทหารเรือมาใช่ไหมคุณมาลีพูดอย่างจริงจังคิดว่าหูตั้งอาจจะนึกสนุกอะไรขึ้นมาก็ได้จึงถามอีกทีว่าชาติก่อนเป็นทหารเหรอเป็นทหารบกใช่ไหมหูตั้งนิ่งเฉยทำไม่รู้ไม่ชี้ทหารอากาศหรือเปล่าหูตั้งเฉยอีกย้อนถามเป็นทหารเรือหรือหูตั้งก็ยกมือขวาให้ทันทีคุณมาลีย้อนถามกลับไปกลับมาก็ได้รับคำตอบแบบเดิมไม่เปลี่ยนแปลงไม่สับสนคือหูตั้งจะยกมือขวาให้ต่อเมื่อถามว่าเป็นทหารเรือใช่ไหมจึงสรุปได้ว่าหูตั้งเคยเป็นทหารเรือในอดีตชาติคุณมาลีก็ทดสอบต่อไปอีกว่าเมื่อเป็นทหารเรือมียศระดับไหนหรือเป็นยศจ่าเอกอย่างที่เขาจ้องมองคราวนี้คุณมาลีกับลูกสาวช่วยกันสอบถามกลับไปกลับมา เราเป็นทหารเรือนะรู้แล้วแต่อยากรู้ว่ามียศระดับไหนเป็นกะลาสีหรือคุณมาลีลูบหัวหูตั้งเบาๆพลางหันไปสบตาลูกสาวหูตั้งก็นิ่งเฉยอ้าวเป็นจ่าตรีใช่ไหมหูตั้งก็นิ่งเฉยคุณมาลีก็ถามสูงขึ้นไปตามลำดับจนถึงนาวาเอกหูตั้งก็นั่งนิ่งเฉยคุณมาลีจึงเย้าว่า สงสัยจะเป็นนายพลละมั้งได้ผลทีนี้หูตั้งยกมือขวาชูร่อนให้คุณมาลีจับนี่เราเป็นถึงนายพลเชียวหรือคุณมาลีพูดเสียงดังด้วยความประหลาดใจหูตั้งทำท่าหูรีส่งมือขวาให้อีกนายพลอะไรพลเรือตรีใช่ไหมหูตั้งส่งมือให้ทันทีคุณมาลีทราบคำตอบแล้วแต่ก็แกล้งถามต่ออีกว่าพลเรือโทใช่ไหมหูตั้งนั่งนิ่งเฉยพลเรือเอกใช่ไหมหูตั้งก็นั่งนิ่งเฉยอีกเมื่อกลับมาถามว่าพลเรือตรีใช่ไหมหูตั้งก็ส่งมือขวาให้รับอีกถึงแม้จะได้คำตอบแล้วแต่คุณมาลีก็ยังสอบทบทวนอีกตั้งแต่กะลาสีเรือจ่าตรีขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้ผลเดียวกันหูตั้งยกมือให้เมื่อถามระดับพลเรือตรีจึงได้ข้อสรุปชัดเจนว่าหูตั้งเคยเป็นทหารเรือยศพลตรีในอดีตชาติคราวหนึ่งคุณมาลีพาครอบครัวไปเที่ยวชายทะเลก็พาหูตั้งไปด้วยหูตั้งวิ่งเล่นสนุกสนานกับคลื่นที่กระทบฝั่งวิ่งไปวิ่งมายังมีความสุขวันต่อมาหูตั้งนั่งที่หาดทรายมองทอดสายตาออกไปในทะเลอันกว้างใหญ่นั่งมองอยู่อย่างนั้นเป็นชั่วโมงซึ่งทะเลที่คุณมาลีพาไปนั้นอยู่ใกล้กับฐานทัพเรือสัตหีบแต่เคยพาไปทะเลที่อื่นหูตั้งจะเฉยๆคุณมาลีจึงถามว่า เคยไปรบในสงครามอินโดจีนหรือเปล่า หูตั้งรีบยกมือให้ รบกับเรือลามอตปิเกนะหรือ หูตั้งรีบยกมือให้ ลามอตปิเกคือเรือรบฝรั่งเศส รบกับเรือไทยที่เกาะช้าง คราวสงครามอินโดจีน คุณมาลีถามอีกว่ารู้จักคุณหลวงพร้อมวีรพันธ์ไหม หูตั้งรีบยกมือให้โดยเร็ว หลวงพร้อมวีรพันธ์คือวีรบุรุษการรบที่เกาะช้าง วันดีคืนดี คุณมาลีก็นึกสนุกสนุก ก็ถามว่าตั้งจ๊ะ รู้จักคุณสงัดชะลออยู่ไหม คุณสงัดชะลออยู่นะ ย้ำคำถามชัดๆ หูตั้งเอียงคอจ้องมองหน้า แล้วรีบยกมือให้โดยเร็ว เป็นอะไรกัน เป็นผู้บังคับบัญชาหรือ หูตั้งมองหน้าเฉยๆ จึงถามล้อๆว่า เป็นลูกน้องเราหรือ หูตั้งเฉยอีก งั้นก็เป็นเพื่อนนะสิ หูตั้งรีบยกมือให้ทันที แล้วก็ลุกเดินห่างออกไป การสอบตอนเป็นทหารเรือในวันนั้น ทำหลายครั้งหลายครา คราวหนึ่ง ถามทดสอบถึงตำแหน่งตอนเป็นพลเรือตรี สองแม่ลูกช่วยกันถาม คุณมาลีถามว่าตั้ง ชาติก่อนเป็นพลเรือตรีนะ เคยเป็นเจ้ากรมบ้างไหม หูตั้งฟังคำถามด้วยความเอาใจใส่ พอถามจบก็รีบยกมือให้ทันที คุณมาลีต้องการทราบว่าเป็นกรมอะไร จึงยกมาถามทีละกรม อ๋อ เคยเป็นถึงเจ้ากรมเชียวนะ แล้วเป็นเจ้ากรมอะไร กรมขนส่งใช่ไหม หูตั้งเฉย งั้นเจ้ากรมข่าว หูตั้งเฉยอีก งั้นเจ้ากรมอู่ทหารเรือ หูตั้งก็เฉย กรมสวัสดิการหรือ หูตั้งก็เฉยอีก คุณวนิดาผู้เป็นลูกสาว เปิดหนังสือดูชื่อกรมต่างๆ แล้วเอ่ยขึ้น กรมอู่ทหารเรือก็คงไม่ใช่ เพราะเจ้ากรมเป็นพลเรือโท หูตั้งนั่งฟังคำถาม คุณวนิดาจึงถามอีกว่า งั้นก็เจ้ากรมพลาธิการนะสิ หูตั้งรีบยกมือให้โดยเร็ว แสดงท่าทางดีใจมาก ชอบให้เรียกผู้การ นายทหารเรือยศสูง เขาเรียกว่าผู้การ เมื่อเรียกหูตั้งว่าผู้การ หูตั้งจะแสดงความดีใจอย่างอ่องหน้า จะรีบเดินมาหาทันที เรียกครูก็ชอบ เพราะทหารเรือมักเรียกผู้อาวุโสว่าครู แบบสนิทสนมเป็นกันเองดียิ่ง เมื่อเรียกว่าครู หูตั้งก็จะรีบเดินมาหา และอีกคำที่ชอบมาก คือคำว่าคุณพี่ เพราะภรรยาของนายทหารสมัยก่อน มักเรียกสามีว่าคุณพี่ เมื่อคุณมาลีแกล้งเรียกลอยๆว่าคุณพี่ หูตั้งก็แสดงอาการดีใจ จะรีบเดินมาหาทำตาแหววหวานขึ้นมาทันทีจนเป็นที่ขบขันกัน หูตั้งชอบนั่งดูภาพหนังสือพิมพ์ในบ้านเป็นพิเศษโดยเฉพาะพระบรมฉายาลักษณ์จะนั่งจ้องมองอยู่นานๆโดยไม่ขยับเขยื้อนคุณมาลีเปิดให้ดูหน้าในซึ่งมีพระบรมรูปในอิริยาบถต่างๆหูตั้งจะสนใจดูทุกภาพเข้าใจว่าเมื่อหูตั้งเป็นทหารผู้ใหญ่คงมีโอกาสได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดพระยุคลบาทหลายครั้งมีความซาบซึ้งจงรักภักดีอยู่มากเดี๋ยวเราไปฟังคุณมาลีพูดถึงหูตั้งกันบ้าง
โดยบังเอิญนะคะเพราะวันนั้นพาเขาไปหาหมอนะคะแล้วขากลับมาเนี่ยก็มาขึ้นรถสองแถวรถสองแถวนี่มันอยู่ในซอยบ้านเรานะคะก็ต้องขึ้นที่ปากซอยทีนี้ก็ระหว่างที่เราขึ้นไปเนี่ยเราก็ไปนั่งอยู่ที่ตรงแถวหน้าคือไปทางด้านหน้ารถหน่อยนะคะทีนี้ก็เห็นมีทหารเรือคนหนึ่งมานั่งท้ายรถค่ะทีนี้ระหว่างที่นั่งท้ายรถนั่นน่ะก็มี หูตั้งเนี่ยก็มองดูเขาอะนะคะจ้องมองดูเขาตั้งแต่ศีรษะนะคะตั้งแต่หมวกเลื่อยลงมาจนกระทั่งถึงรองเท้าแล้วก็มองจากรองเท้ากลับขึ้นไปถึงที่หมวกซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่หลายเที่ยวนะคะจนกระทั่งเจ้าตัวเขารู้สึกนะแล้วเขาก็เลยรู้สึกกระดากนะคะเขาทำท่ากระดากว่าหมามาจ้องมองเขาทำไมนะคะทีนี้เราก็มาถึงบ้านเนี่ยเราลงก่อนทหารคนนั้นนะคะพอ ลงมาที่บ้านแล้วเราก็เลยถามเขาว่าบอกว่าคือปกติเราจะมีการโต้ถามกัน แล้วโต้ตอบกันเนี่ยนะคะด้วยวิธีว่าถ้าเผื่อเขาตอบรับเขาก็จะส่งมือส่งขาหน้าข้างขวาให้เรานะคะแต่ถ้าเผื่อว่าเขาปฏิเสธเขาก็เฉยนะคะทีนี้วันนั้นเราก็ถามเขาบอกว่า ไปมองดูทหารคนนั้นเขาทำไมนะคะเราเป็นทหารหรือเราถามเขาเคยเป็นทหารเหรอเขาก็บอกว่าเขาก็ส่งมือให้ค่ะยอมรับว่าเขาเป็นทหาร ทีนี้ก็เราก็ถามเขาว่าเป็นทหารบกหรือเป็นทหารอากาศหรือเป็นทหารเรือเขาก็ส่งมือให้เราตอนที่เขาเป็นทหารเรือนี่เองนะคะเขาก็รับว่าเขาเป็นทหารเรือทีนี้ก็เราก็ถามเขาตอบไปบอกว่าเป็นยศอะไรนะคะเราก็ไล่ยศไปตั้งแต่ต่ำไปจนถึงในนาวาเอกนะคะเขาก็เฉยทั้งนั้นเขาก็ไม่ส่งมือให้ค่ะทีนี้จนกระทั่งถึง เราก็เลยนึกว่าจะเหลวซะแล้วนะคะก็เลยพูดกับลูกเขาบอกเอ๊ะถ้ามันจะเหลวซะแล้วล่ะคงไม่ได้เรื่องอะไรสงสัยจะเป็นนายพลหรือยังไงนะคะก็เราก็พูดไปอย่างเงี้ยทีนี้เขาก็ยื่นมือส่งให้ก็ตอนที่บอกว่าเป็นนายพลเนี่ยนะคะเราก็ถามก็บอกว่าเป็นนายพลอะไรพลตรีเหรอเขาก็ส่งมือให้ เขาถามว่าแล้วเป็นพลโทหรือเปล่าเป็นพลเอกเขาก็ไม่ส่งทั้งนั้นเลยนะคะเราก็ย้อนไปย้อนมาหลายเที่ยวค่ะเพราะเราไม่ค่อยเชื่อหรอกที่จริงเนี่ยเราก็ไม่ได้เชื่อมาก่อนนะคะว่าจะมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ถามย้อนกลับไปที่ยศชั้นต่ำจนกระทั่งถึงยศชั้นสูงสุดแล้วก็ย้อนกลับไปกลับมาหลายเที่ยวค่ะวันนั้นแต่เขาก็ส่งมือให้เราตรงที่เป็นนายพลตรีนะคะเขาก็ส่งให้เรา ทุกๆครั้งไปที่เราถามนะคะ